สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นใหม่กันนะครับหนึ่งชิ้นที่เราเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับก็คือนี่ครับเจ้าไอเข้นะครับ หรือเรียกว่าไอ crocodile นั่นเองนะครับนี่แต่มันตัวอ้วนนั่นเองนะครับมันมีความพิเศษคือมันตัวอ้วนจ้ำม่ำนะครับ แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์แบบนี้ได้ด้วยนะครับอ่ามาแกะกันเลยนะครับ แน่นมาแล้วนะครับ นี่นะครับเอาออกมาครับรูปทรงมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีเขียวๆเข้มๆนะครับ นี่ตาก็จะดุๆ แต่ก็มีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับขาสั้นๆป้อมๆกระปุกรุกนะครับ ใส่ถ่านมาแล้วนะครับเพราะเราลองมาจากร้านนะครับก่อนที่เราจะเอาของออกมา นี่ ร้องอย่างกับเจ้าก็อดซิลล่าหรือร้องอย่างกับไดโนเสาร์เลยนะครับ นี่ ลอง มามาแปลงร่างจุกรู เอาเอาเอาติดติดติด นี่ดูหน้าหน้าตามัน อืม เราจะมีไอเคแบบนี้ด้วยนะนี่ ไอเคทางตรง อืมไดโนเสาร์ cow เฮ้ย horse เฮ้ยไปไหนเคหนีเที่ยว <laughs> ไอ้ติงตองครับไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันติงตอง นี่ฟิต กอริลลา ตาด้วยอันนี้สีเขียว ปีกาชีนะครับ Rabbit โอเคสำหรับนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่าแถมให้ตัว ครับ อ่าก็อดซิลล่าโอเคลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน